ไม่สามารถบังคับจิตใจของคนอื่นได้ เมื่อเขาไม่ต้องการเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาใจเราไปใส่กับเขา แล้วก็ปล่อยทำให้กุ้งก็ตรัสรู้ปิ๊บ ปล่อยวางอดีตได้ พอบางครั้ง เรายึดติดกับอดีต แต่บางทีเราก็เกิดการพะวงถึงอนาคต คิดมากว่าโอ้ จะเอายังไงกับชีวิตดีกูจะเรียนจบไหมเนาะ จะทำยังไงจะเรียนจบ เรียนจบไปจะไปทำอะไรจะมีงานทำไหม หรือจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่อะไรยังไงไม่รู้คิดไป สารพัดเลยทำให้ถูกอนาคตที่ตัวเองนึกถึงเอามือสองข้างผลักเพื่อนไว้ พอพะวงถึงอนาคตมากๆมากๆมันกังวลทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดไม่ว่าจะเรื่องการเรียนการงานครอบครัวที่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างหรือในอนาคตกูจะสามารถมีแฟนใหม่ที่ดีได้ไหมหรือเขาจะหลอกเหมือนเดิมอีกเขาจะทำหักอกกูอีกเหมือนเดิม คิดกังวลไปหมดทำให้การเดินในปัจจุบันเนี่ยยากลองเดินดู เนี่ยมันก็จะเดินยากมันเหมือนมีอะไรมาขวางเอาไว้